ไม่ต้องรีบร้อนนะฮะไม่ต้องรีบร้อนนะฮะ ท่านพาณิชย์ได้พรเยอะเลยวันนี้ท่านพาณิชย์นะฮะ กับท่านปฏิรูปที่ดินจังหวัดนะ ท่านก็ มาถึงปุ๊บรายงานตัวปั๊บก็ปฏิบัติหน้าที่ทันทีนะฮะท่านปฏิรูปที่ดินจังหวัดเข้มแข็งนะครับเข้มแข็งมากๆ
จะตาแหละ
กับพี่น้องประชาชนชาวแม่ฮ่องสอนนะครับ เราจะดูได้ว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านนายกเหล่ากาชาดเป็นที่รักของพี่น้องประชาชนคนแม่ฮ่องสอนนะครับวันนี้จวนผู้ว่าราชการจังหวัดเต็มไปหมดเลยนะครับคับคั่งนะฮะคับคั่งด้วยความรักความอบอุ่นนะที่พี่น้องประชาชนหัวหน้าส่วนราชการนะฮะได้มาร่วมกันรดน้ำขอพรท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ
มันอ้าปากให้เจอหน่อย หันไป500
ครับการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนะฮะ ต่อไปเราจะเป็นกีฬาแห่งชาติชาวเขานะฮะแข่งขันกีฬาชาวเขาแห่งชาติครั้งต่อไปนะฮะเราจะจัดที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับจะไปรับธงกีฬาแห่งชาติวันที่ 5 วันที่ 6 นี้แล้วนะครับที่ จังหวัดตากนะฮะ นี่คือนโยบายเร่งรัดนโยบายเร่งด่วนของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะฮะเนื่องจากเราเป็นเมืองท่องเที่ยวนะฮะเราโดยดำริของท่านผู้ว่าการจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะฮะเราจะจัดกีฬาชาวเขาในปีหน้าให้อย่างยิ่งใหญ่ซึ่งเป็นกีฬาแห่งชาติของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะฮะ ซึ่งในประวัติศาสตร์ที่ตั้งจังหวัดแม่ฮ่องสอนมาเราไม่เคยได้จัดกีฬาแห่งชาติเลยนะครับทางนี้เป็นมิติที่ดีสมัยท่านผู้ว่าสุรพลพนัสอำพล เป็นผู้ว่าท่านแรกที่นำกีฬาแห่งชาติมาจัดที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนคือกีฬาชนเผ่านะฮะแห่งชาตินะฮะครั้งที่ 28 ที่จะจัดคือจัดที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะฮะอันนี้ก็จะประกาศให้ท่านหัวหน้าส่วนท่านผู้เกี่ยวข้องได้รับทราบไปก่อนล่วงหน้าเลยนะครับในปีหน้านี้ท่านนายกเทศมนตรีเมืองแม่ฮ่องสอนก็จะร่วมกันจัดงานนี้ยิ่งใหญ่เป็นหูเป็นตาของชาวเมืองแม่ฮ่องสอนต่อไปนะฮะนี่คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจะไปรับธงในวันที่ 6 นี้แล้วนะฮะวันที่ 6 พฤษภาคมที่จังหวัดตากนะครับก็เป็นข่าวดีๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ นี่คือวิสัยทัศน์การบริหารงานสมัยใหม่นะฮะเรื่องการ